เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับกับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ประตูจะเปิดออกมาให้เราเล่นแล้วใช่ไหม มันจะเปิดยังไงจะเป็นยังไง อีกสองนาที จะได้เล่นเกมใหม่แล้วฮะ หนึ่งนาทีหนึ่งนาที มีการ hype มีการบิว พร้อมหรือยังสำหรับ เก้าสิบเก้า นับถอยหลังพร้อมกันฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ ประตูเปิดแล้ว เอ๊ะกระโดดเองด้วย ผมไม่ได้กด มีเต้นด้วยเฮ้ย ทำได้ยังไง เกมใหม่ครับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า เอา now ประตูมิติเปิดขึ้น เดินชนไปเลย เอ๊มาแล้ว โอ้อันนี้ เจ้าแมวที่เกาะไหลอยู่นี่ ผมไม่ได้ส่งมานะ เป็น ยู จี ซี มีมาให้ด้วย แล้วตัวอื่นที่ส่งมาล่ะอยู่ไหน เอาละฮะ นี่คือกองเหรียญกองแรก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไปตามหาสัตว์เลี้ยงที่ส่งมาก่อน อยู่ตรงไหน วี ไอ พี only Group Reward Pet Box นี่ไง กล่องสัตว์เลี้ยง <laughs> ได้เวลาของเราพลังยอดมนุษย์มาให้หมดเลย มาแล้วใช่ไหม นี่ไททานิกมาแล้ว เอ่อ unequip ยังไงอะ unequip อ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่คือไททานิก ไททานิก แล้วก็อันนี้เจ้าแฮปปี้ล็อกไททานิกเป็นอะไรเอ่ยสี่ตัวเหมือนเดิม พลังเป็นยังไง ไททานิกในเกมนี้นะฮะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งกว่าสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่นะครับ มีเลเวลด้วยของสัตว์เลี้ยง แล้วก็มี charm slot ก็น่าจะเป็น perk นะฮะสองตัวก็เหมือนกันแสดงว่าอ่า perk หรือว่าตัว enchant ของเกมเก่าไม่ได้มาด้วย แต่ว่าได้ skill อันนี้แหละสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดนะฮะ อย่างนั้นเราก็ต้องใส่ตัวที่เป็นตัวธรรมดาตัวหนึ่งด้วยใช่ไหม หรือว่าไม่ต้องเหมือนในเกมนู้น เราใส่ตัว Evo โอ้นั่งนี่ด้วย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน เราอยู่ในเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะฮะ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะมาเก็บเหรียญ เก็บเหรียญไททานิกเก็บเหรียญไป Quest Complete เราต้องการ เก้าร้อย เหรียญเพื่อไปโซนที่สอง ตอนนี้เราได้ สองร้อย กว่าเหรียญ แล้วก็มี gem นะฮะ กลับมาเก็บเหรียญกันใหม่ เก็บ gem เก็บเหรียญกันใหม่ เราซื้อโซนต่อไปได้แล้ว โซนที่สอง ไปแล้วนะเพื่อน เย้โซนที่สองมา เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อสัตว์เลี้ยงเก็บเองนี่ ใช่เขาเก็บเองฮะ ผมอยู่ตรงไหนเขาเก็บตรงนั้น ผมไม่ต้องคลิก ยืนเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเปิดสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่ง เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน โซนต่อไปใช้ สองพันห้าร้อย ไปได้แล้ว ไปได้เร็วมาก ยังไม่ได้ boost ไม่ได้ซื้อ game pass อะไรนะฮะ เล่นปกติก่อน เนี่ยผมไม่ต้องคลิกเลย เขาเก็บเอง เก็บเอง เก็บเอง โซนต่อไป แปดพัน ผมว่าเราต้องไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน เพราะว่ามันเริ่มขุดยากแล้ว สัตว์เลี้ยงเราพลังน้อย อันนี้คือใช้ gem ในการอัปเกรด เดินเร็วขึ้น อืม เป็น perk บวกสอง walk speed เก้าพัน เหรียญ เปิดอันนี้ได้ เปิดมา หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เปิดได้ตัวเดียวอยู่ คลิกเพื่อเปิด น้องกระต่าย สัตว์เลี้ยงคือเหมือนจากเกมนู้นเลยนะฮะ อ๋อ unlock unlock ได้เลย ตู้นี้ล่ะ หกร้อยห้าสิบ เหรียญ คลิกคลิกคลิก ช้าง อ่า ช้าง คือมันก็จะเก็บพลังจากช้างเลยใช่ไหม ช้างพลัง สิบสี่ นะฮะ เมื่อกี้ที่เราใช้คือพลังหนึ่ง แล้วเราก็ไปโซนต่อไป อ่า ผมอยากใช้ ขอ game pass อันนี้ก่อนละกันแม่เหล็กมีไหม Exclusive Egg Starter Pack สองร้อยสี่สิบ Robux ได้ Exclusive Dragon ได้ Damage Potion ได้ Hoverboard ได้ Magnet สาม แล้วก็ถุงของ gem นะฮะ คืออาจจะยังซื้อไม่หมดนะฮะ เพราะว่าเกมเขาทำมาแบบเต็มรูปแบบนะครับ คลิปเดียวอาจจะยังไม่จบ มี Expert Pack อีกฮะ ขั้นต่อไป <laughs> เมื่อกี้คือธรรมดา นี่คือ Expert อ่าได้ Exclusive Dragon เหมือนเดิม ได้ gem แล้วก็ได้ Lightning เป็นการ tap แล้วทำให้เกิดสายฟ้าทำให้อ่าสิ่งของที่อยู่ข้างๆเนี่ย มีการพังเมื่อกี้ Level Up damage เพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีมากกว่า Expert แน่นอน แปดร้อย Robux หมดหรือยัง หมดแล้วหมดแล้ว โอเค แล้วก็ โอ้โห คือเกมก็ทำดีนะ ใช้น้ำยาไป อันนี้คือน้ำยาเพิ่มเหรียญนะฮะ boost เหรียญ คูณเหรียญอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้ boost damage ใช้ไปอย่างละขวด แล้วก็ hoverboard น้องแมว แล้วก็มี Exclusive Egg เป็น Dragon เดี๋ยวค่อยเปิด ขอฟาร์มเหรียญก่อน แม่เหล็กอยู่ตรงไหนเนี่ย magnet ไม่มีแฮะ โอ้โห ร้านค้าคือแบบ มีคูปองด้วยเหรอ Useful Premium Item <laughs> มีคูปอง item เดี๋ยวค่อยดู <laughs> รู้สึกว่าเริ่มเยอะ เริ่มงง อันนี้แม่เหล็ก แม่เหล็ก อันนี้อัปเกรด อ่ะ เพิ่มแม่เหล็ก แล้วก็โซนต่อไปเท่าไหร่ แปดพัน โอเคครับ เราปลดล็อกโซนก่อน ไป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  อืม อ่า แม่เหล็ก เก็บได้ดีขึ้น เก็บได้ดีขึ้น เดี๋ยวต้องไปเปิดสัตว์เลี้ยงใหม่ เรามี gem อ๋อ enchant enchant นี่ลืม ตอนนี้เราใส่ได้แค่อันเดียวครับ เพราะว่า rank ยังไม่ถึง ต่อไปคือ rank สาม เราใส่ได้แค่อันเดียวคือเราใช้แม่เหล็กแล้วกัน เราต้องการแม่เหล็กที่เก็บได้ดีขึ้น แต่เราสามารถปลดล็อกได้จากการใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วย สี่ร้อย Robux เพิ่มมาหนึ่งช่อง อ่ะ แล้วก็เก็บอันนี้เป็น lightning นะฮะ จะเป็นสายฟ้าที่ฟาดลงมาแล้วของข้างๆจะพัง อันนี้เพิ่ม gem ใช่ไหม เพิ่ม diamond สองหมื่น โอเค โซนต่อไป เพื่อนก็ไปกันเร็วนะ ไปกันเร็วอยู่ อันนี้เป็นแม่เหล็ก ธงแม่เหล็ก เป็น boost ฮะ ที่เห็นจากใน trailer อันนี้ใช้ ร้อยห้าสิบ gem ปลดล็อก เดินเร็วขึ้น เนี่ยผมต้องอยู่ในโซนที่ต้องการให้เขาเก็บนะฮะ เขาถึงจะเก็บ claim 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 มาเลย claim มาเลย อ่า ผมใส่ perk ได้อีกอันหนึ่ง perk เราได้อะไรมา Strong Pet สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed หนึ่ง เดินเร็วขึ้น สี่ ไม่ค่อย work รอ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 อันดีๆก่อนค่อยใส่ teleport ยังไม่มีใช่ไหม teleport อ๋อ teleport อยู่นี้ เฮ้ย โอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ยเท่เท่เท่ บินกลับมาอย่างนี้ เหมือนใน trailer unlock ไป unlock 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 ตัวนี้ตัวนี้ ใช้ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ยังเปิดได้ทีละตัวอยู่ น้องหมูน้องหมู ตอนนี้เจ้าหมูนะครับ เรามาเก็บในโซนล่าสุดตรงนี้ ที่เราอยู่ เราต้องการแสนห้าโอเคแสนห้าโซนต่อไป อืมโอ้โหเพื่อนมากันเยอะมากทำไมพวกนายเล่นกันเร็วจัง แป๊บเดียว เก็บได้เร็วขึ้นไหมก็เร็วขึ้นนะเลเวลสามแล้วฮะ บวกอีก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ทั้งคู่เลย โซนต่อไป สี่แสน มีบอกฮะ ถึงแล้วไป สี่แสน โอเค แล้วก็ตรงนี้ต่อ Egg Machine อ๋อ นี่คือตู้อัปเกรดในการเปิดสัตว์เลี้ยง ใช้ gem นี่เปิดหนึ่งตัว เปิดหนึ่งตัว ต่อไปต้อง rank สองก่อน ปัญหาคือ rank ที่มันจะทำให้ไปช้า แต่เราสามารถใช้วิทยาศาสตร์ในการเร่งความเร็วได้ อันนี้คือเปิด สิบห้า ตัวในครั้งเดียว กด teleport แล้วคือมันกลับไปที่ข้างหน้าเลยฮะ ไม่มีให้เลือก กลับมาเองที่ข้างหน้า unlock ไป นี่คือตู้ทั้งหมดที่เราเปิดได้ ไม่รู้ว่าอาจจะเรียกเป็น world หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็น world หนึ่งแต่ว่ามันมีหลายโซนนะฮะ เรามาถึงตู้นี้ เจ็ดหมื่นนะครับ เปิด สาม เหรียญน่าจะไม่พอ โอเค สองตัวแล้วก็มาซ้อนกัน เพื่อให้รู้ว่าได้กี่ตัว เหรียญหมด เหรียญหมด คือแสดงว่าถ้าเกิดเป็นตัวเดียวกันเนี่ย พลังเท่ากัน อันนี้คือจำนวนที่มีนะฮะ เราเอาไปรวมได้ ไปรวมเป็น Golden Rainbow เหมือนเดิมเลย แต่ว่าในเกมนี้พลังจะไม่ต่างกัน เท่ากันทุกตัว ถ้าเป็นตัวเดียวกัน โอเค แล้วก็ teleport กลับบ้านได้อย่างเดียวฮะ พอจะไปตรงนู้นเราก็ต้องบินไป แล้วก็ obby ล่ะ ขอ obby หน่อย มาวิ่ง obby หน่อย เฮ้ย น่ารัก ยูนิคอร์น obby สุดโหด อืม อืมอืมร้องไห้ และยิ้ม ยิ้มดีกว่า <laughs> เรื่องอะไรจะร้องไห้ อ๋อ แต่ร้องไห้มันเร็วกว่าฮะ ร้องไห้ไปเร็วกว่า บันไดวิ่งให้ทันก่อนที่มันจะหายไป อันนี้กระโดดให้ทันก่อนที่จะ เอออ่ะ อ่ะ ตรงนี้เป็นฟลอร์ให้เต้น เป็นฟลอร์ให้เต้นแล้วก็มารับ reward reward คือ ได้อะไรเอ่ย ได้สามอย่าง มีเป็ดยางด้วย แล้วก็มี gem แล้วก็มี perk คือต้องมาวิ่งอย่างนี้ทุกรอบเพื่อรับของใหม่ ถ้าอยากได้อย่างอื่น เราได้หนังสือเล่มใหม่มาเป็น Lucky Egg เพิ่มโชค สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Lucky Egg อ่ะใส่มา ไหนๆก็ได้มาแล้ว โอ้โห ช่องที่สอง แปดร้อย <laughs> ค่อยๆทยอยซื้อ เออขอบคุณครับ อ่ะ ใส่มา เล่นไปเรื่อยๆ โอ้โห มันเพลินมากฮะ อันนี้เพลินจริง คือมันมันยังใหม่อยู่ด้วยละมั้ง แต่มันก็เพลินดี อันนี้คือ trap damage Trap damage เป็นยังไงคืออ๋อถ้าเกิดเราช่วย trap มันจะพังเร็วขึ้นใช่ไหม นี่ดาวตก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  คลิกเร็วคลิกเร็ว อืมนี่พังแล้ว อ่ะ auto click เร็วมากฮะ auto click เร็วมาก <laughs> จะล้านหนึ่งแล้วเนี่ยเอ๊ะอ๋อได้ทองด้วยทองก้อนโซนต่อไป ไปเลยอ๋อโซนนี้ใช้ทอง ทองหนึ่งก้อน เก็บต่อเก็บต่อ ตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่เปิดมายังใช้งานได้ดีอยู่ คือเราไม่ต้องเอาออกมาก็ได้นะฮะแค่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็ใช้พวก Exclusive จากเกมที่แล้วหรือว่าตัวใหญ่นะครับ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นอ่ะโซนต่อไปตรงนี้ ทองสองก้อน โซนหลังๆเป็นทองก้อน ตรงนี้ยังไม่มีใครมา สัตว์เลี้ยงรวมเป็น golden ได้ นี่ไงฟ้าผ่า เห็นไหมฮะเมื่อกี้พลังมันลดหมดเลยตอนที่ฟ้าผ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนหมดเลยฮะอ่ะโซนต่อไป ใช้หกก้อน เรามีอยู่เจ็ดก้อนเอ๊ะ เอ๊ะเรามีอยู่เจ็ดก้อนอ่ะไปต่อเลยฮะ มาตอนไหน ดูไม่ทัน กำลังกำลังเพลินกับการเล่นไอเทมอันนี้เป็นเจ้าเป็ดนะครับทำให้สัตว์เลี้ยงเรานั้นทำ damage เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบนาที แล้วกดแล้วคือยังไง Reward Beginner อ๋อผม rank สองแล้วครับ Reward คือเป็น rank นี่เองตอนนี้ rank สองแล้ว โอ้ของเพียบเลย ของเพียบเลย เราได้อะไรมาอีกอ่ะเดี๋ยวได้อันดีๆเดี๋ยวค่อยใส่ อ่ะฟาร์มต่อฟาร์มต่อ มันต้องคลิกช่วยครับปล่อยให้เก็บเองช้า ต้องคลิกช่วย auto click ช่วยอ่ะโซนต่อไป โซนต่อไปยังไม่หมด โอ้เปิดประตูมา อันนี้ใช้ห้าร้อย gem เพิ่มความเร็วของสัตว์เลี้ยงฮะ pet speed แต่ละโซนก็จะมี perk ให้ปลดล็อก โซนต่อไปใช้สามสิบห้ากองทอง เริ่มเยอะขึ้น อ๋อเป็ดยางที่ใช้คือมาอยู่ตรงนี้ข้างล่างเป็น boost อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วคือทองก้อนเนี่ยมาจากเหรียญปกตินี่แหละครบล้านหนึ่งมันจะรวมเป็นทองก้อนหนึ่งก้อนฮะก็ว่าเงินผมหายไปไหน หนึ่งล้านกองเหรียญก็จะเป็นเนี่ยหนึ่งทองก้อนนะฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน teleport อืม กลับมาแล้วครับ โซนตรงนี้เปิดให้หมดเลย เปิดไปเปิดไปอ่าฮะอือฮึ อืมอืมอืมตู้สูงสุดตรงนี้ เปิดห้าตัวใช้เจ็ดทองก้อนเมื่อกี้ ได้ค้างคาวกับงูมาตอนนี้พลังเจ้างูสามร้อยยี่สิบแล้วก็ตัวนี้สามร้อยสิบสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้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 เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ โอเคเต็มแล้ว โอ้โห ก็ได้เป็นกองเหรียญออกมา อ่าฮะ เก็บเหรียญเพื่อกองเหรียญ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าโซล่าสุดนะ เก็บจากโซล่าสุดง่ายกว่า สัตว์เลี้ยงตอนนี้เลเวลสี่แล้วนะฮะ บวกอีก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ damage เจ้าไททานิกนะครับ โอเคครับ สี่สิบ กว่า ไปโซนต่อไป อืม โซนนี้คือโซนอัปเกรด potion สามารถอัปเกรด potion ได้ ทำยังไง อ๋อ หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ กลายเป็น potion ที่เป็นดาวแล้วก็ใช้แปด แปดร้อย gem ฮะ โอเค แล้ว potion จากอันธรรมดาเมื่อกี้กลายมาเป็นดาว damage potion เบอร์สี่นะครับ เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้า นาที อืม แล้วเหรียญล่ะ potion เหรียญต้องการห้าอันนี้ไม่พอ โอเค อ่ะไม่เป็นไร เพิ่ม damage เข้ามาอีก อ๋อ แต่มันเปลี่ยนเป็นดาวเลยฮะ ข้างล่าง คือใช้อันที่ดีที่สุดเท่านั้น นึกว่ามันจะเสริมกันไม่ได้เสริมกัน ผมได้ธงมา ลองใช้ธงดูหน่อย ธงอันนี้คือ coin flag นะครับ เมื่อวางธงแล้วจะรับเหรียญเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้แค่ ห้า นาที อ่า ส่วน banana เนี่ย เพิ่ม boost เหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค นี่ นี่คือธง โซนต่อไปได้แล้วเหรอ เพิ่งจะวาง เพิ่งจะวางธง ได้อะไรเนี่ย item ใหม่ อะไรอีก อ๋อ อันนี้คือ summon ดาวตกฮะ เฮ้ย มีน้ำยามาเพิ่ม อันนี้คือน้ำยา น้ำยา boost diamond สีขาวล่ะ สีขาวเป็นน้ำยา boost การเดิน เดินเร็วขึ้น โอเค อ่ะ ผมลองเปิดอันนี้หน่อย Exclusive Dragon เผื่อจะได้ตัวใหญ่ เปิดสามเลย อือฮึ คลิก คลิกได้ด้วย เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> ดวง ดวง ดวงมา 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 เย้ โอ้ ยูนิคอร์น โอ้ เออ เกลือจากเกมนู้น แต่เกมนี้เราโอเค เออ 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 อ่า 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 ตัวนี้ออก ตัวนี้ออก อ่า ตัวนี้มา เจ้ายูนิคอร์น Huge Unicorn Dragon นี่ สวย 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 อ่ะ โซนต่อไปอีกสักหน่อยแล้วกัน มันดึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นต่อ สบายใจแล้ว ว่าเราไม่เกลือ อ่ะ โซนต่อไป สองร้อย ได้ละ อันนี้แม่เหล็ก แปดร้อย มาเลย มาเลย อารมณ์ดี อารมณ์ดี อ่ะฮะ หมดหรือยัง โซนเยอะมาก คือ map กว้างมากๆนะฮะ map กว้างมาก ของเยอะมาก แต่เกมไม่ lag อ่า ผมว่าปลดล็อกสักโซน แล้วก็เดี๋ยวเรา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เก็บได้ไหม เหมือนเป็นไฟ อ้าว shiny relic เอาของให้เก็บเหรอ อ๋อมีสิบมีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าสิบหรือสิบอัน อ่า โซนนี้มีอัปเกรด enchant รวม enchant เพื่อให้ก็เหมือน potion รวมได้เหมือนกัน แต่ยังไม่มีอันไหนที่ครบห้าอันเลยฮะ มันก็จะดีขึ้นจากที่เรามีอยู่ อ่า คราวนี้เก็บเหรียญ อันนี้คือ drop เพิ่ม drop บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ item drop ไอเทมที่ drop มานี่คือ drop จากการเก็บเหรียญใช่ไหมฟาร์มเหรียญหน่อย โอ้โห ตอนนี้เป็นหลักล้านแล้วฮะ ล้านกว่า คูณห้าอันนี้ เออ เดี๋ยวนะ ผมก็รีบ ผมลืมดู ตัวใหญ่ที่ได้เมื่อกี้คือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันมีตัวนี้อีก แล้วก็มีไททานิกด้วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละมันเริ่มฟาร์มช้าแล้วฮะ ผมต้องไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน redeem มา redeem มา อ่ะ ไปเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อย นี่ปืนใหญ่ พุ่งตัวมา เราไปได้ไกลเหมือนกันนะ สามแถวแล้วอะ ปลดล็อกมา ยังเหลืออีกเพียบเลยครับ นี่คืออัปเดตแรกทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าเขาน่าจะแบ่งเป็น world นะ อันนี้น่าจะ world แรก เนี่ยฮะ เรามาถึงสามแถวนะครับ ช่องที่ยี่สิบสอง เปิดตรงนี้ใช้ ยี่สิบ กองเหรียญ เปิด สิบแปด ตัวได้ เปิดมาเลย โอ้โห อ่ะฮะ nice โอ้ ได้ผีเสื้อมาด้วย ห้าร้อยยี่สิบสี่ มีแค่ตัวเดียว แต่เจ้ากวางรวมได้ฮะ เรามีตัวนี้ อ้าวไม่ได้เหรอ อ๋อ สิบ ตัว สิบ ตัวลงเป็นหนึ่ง golden โอเค ประมาณนี้ก่อน มีเรื่องให้ทำเยอะมาก ไอทงไอเทมเอย perk นู่นนี่นั่น รวมถึง game pass นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเคลียร์กันต่อนะครับ โอ้โห เจ้ายูนิคอร์นดวงดีดีวันนี้ เอ๊ะเลเวลขึ้นด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ